แทนค่า x ด้วย 4 ที่เราได้ในสมการไหนก็ได้นะคะครูก็แทนในสมการที่ 1 คุณแทนค่าในสมการที่ 1ครูแทนค่าลงไปในสมการที่ 1 เราก็จะได้อะไรคะ12 สมการที่ 1 ก็คือ 3x ถูกไหมก็เป็น3คูณ4 3คูณ4ได้เท่าไหร่คะ
ลมมันพัดหรือเปล่า
3คูณ4 3คูณ x ก็คือ3คูณ4ได้
แค่หนึ่ง
12บวกด้วย 2y เท่ากับ19ถูกไหมคะ ทีนี้ก็แก้สมการได้อะไรคะ ช่วยตอบด้วยค่ะ บรรทัดต่อมาได้อะไรคะ 2y เท่ากับ ฮะสิริวัลช่วยตอบ